สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ หลังจากที่ผมได้ stream มา สอง ครั้งแล้วเนี่ย ก็พบว่ามีคำถามหลายคำถามนะครับ ที่ถูกถามกันมาค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีหลายเรื่องด้วยที่ยังไม่ได้ตอบหรือว่าตอบไม่ครบนะครับ ก็เลยจะทำคลิปนี้เป็นเหมือนคลิปรวม Q and A แล้วก็ FAQ หรือว่าคำถามที่พบบ่อยนะเอามารวมกันในคลิปนะครับ คร่าวๆที่ผมรวมมาเนี่ยก็จะมีอยู่ ยี่สิบ คำถามเนาะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยละกันนะข้อแรกนะครับจากคุณ Y Boy เนาะของจบซีซั่นควรแลกของบอสอะไรก่อนดีครับ ก็ผมแนะนำว่าถ้าเพิ่งเล่นซีซั่นเป็นตัวแรกยังไม่เคยมีตัวละครอื่นมาก่อนเลย แนะนำว่าเน้นที่อาวุธก่อนนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูกันนิดนึงว่าเอ้ยเราจะอาวุธอะไรก่อน ถ้าเราชอบเล่น Awake เราอาจจะเลือกเป็นอาวุธ Awake ก่อน แต่ถ้าเราชอบเล่นสืบทอด เราอาจจะเลือกเป็นอาวุธหลักก่อนเนาะที่จะแลกเป็นของบอสชิ้นแรกนะครับพอหลังจากจบซีซั่นไปแล้วเราค่อยไปไล่ทำของบอสต่อให้ครบทั้งตัวนะคำถามต่อมานะครับจากคุณ เจ อาร์ ณัฐพักถามว่าเซิร์ฟซีซั่นวันสุดท้ายคือวันไหนเหรอครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับคำตอบบางคำตอบนี้ผมอาจจะดึงมาจากแชทในช่วง live stream ด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลในตอนนั้นนะมาก็ต่อที่ข้อ สาม เลยนะครับจากคุณ เจ อาร์ ณัฐพักเหมือนกัน ถ้าอยากสร้างตัวละครซีซั่นใหม่ เราลบตัวเก่าแล้วสร้างใหม่ได้ไหมครับ อันนี้ก็จะพ่วงไปกับคำถามของคุณโชกี้โชกี้ว่าตัวซีซั่นสร้างได้แค่ตัวเดียวหรอครับ ก็จะตอบไปพร้อมกันเลยนะ ถ้าอยากสร้างตัวละครซีซั่นใหม่เนี่ยเราลบตัวเก่าแล้วก็สร้างใหม่ได้เลยครับ ยกเว้นหนึ่งเงื่อนไขคือถ้าคุณจบตัวละครซีซั่นตัวที่แล้วไปแล้ว แล้วคุณจะมาสร้างตัวละครซีซั่นเพิ่มในซีซั่นเดิมเนี่ยไม่สามารถสร้างได้นะครับแต่ว่าถ้าลบตัวเก่าที่ยังไม่ได้จบการศึกษาแล้วสร้างตัวใหม่เนี่ยสร้างได้นะ ส่วนคำถามที่ว่าสร้างได้ตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ยก็ใช่ครับสร้างได้ตัวเดียวนะหนึ่งช่วงเวลาเนาะถ้าสมมติว่ามีตัวละครซีซั่นอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถกดสร้างตัวละครซีซั่นอีกตัวเพิ่มได้นะครับต้องไปลบตัวที่มีอยู่แล้วก็ค่อยสร้างใหม่เนาะแล้วก็ข้อยกเว้นเดิม คือถ้าจบการศึกษาไปแล้วมาสร้างใหม่ไม่ได้นะครับข้อสี่นะครับจากคุณ Violet Jester ถามว่า BDO มีส้วมไหมครับคนในโลกนี้เขาขี้กันยังไง ในป่าหรือเปล่าขี้ๆอยู่จะโดนกอบลินตีหัวไหม อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเอาเข้ามาในคลิปนี้ทำไมวะเนี่ยงง โอเค ไปต่อ ข้อ ห้า นะครับ จากคุณ Black Guy ถามว่าวิธีเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ตอบแยกกันเป็นหมวดหมู่แล้วกันเนาะ อย่างแรกก็คือถาวรนะครับ ก็จะมีซื้อจาก เอฟ สาม ก่อน มีทั้งไม้มีทั้งเพลเลย ถ้าในไม้เนี่ยก็จะมีจำกัดนะครับว่า หนึ่ง ตระกูลซื้อได้แค่อย่างละชิ้นเท่านั้น ก็คิดดีๆแล้วกันว่าจะซื้อให้ตัวละครไหนนะครับ ส่วนของเพลเนี่ยจะเป็นจำกัดต่อหนึ่งตัวละคร ก็เลือกซื้อได้ตามตัวละครที่อยากเพิ่มเลยเนาะ ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของหนังสือผจญภัยบางเล่มด้วยนะครับ ของอีกอวัตเตอรี่นี่แหละ ลองไปหาไกด์ทำกันได้นะครับ มันค่อนข้างยาวเยอะด้วย แต่ว่าในส่วนของหนังสือผจญภัยเนี่ยมันจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะครับ แบบ สิบยี่สิบ ลิตรอะมากสุดอะคงไม่เกินนี้หรอก ต่อมาก็คือในตัว P เนี่ยมันจะมีหลอดแรงกายอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราเพิ่มค่าแรงกายเนี่ยพอเวล up ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มน้ำหนักที่เราแบกได้มากขึ้น แต่ก็คล้ายๆกับหนังสือผจญภัยคือมันเพิ่มทีละนิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติสักเวลสามสิบก็จะเพิ่มประมาณหกสิบลิตรมั้ง อันนี้ประมาณนะครับแล้วถามว่าเพิ่มค่าแรงกายทำยังไงได้บ้าง ก็ต้องแบกของครับ วิธีแบกของก็คือคุณต้องมาที่ เอ็น พี ซี Trade Run ของแต่ละเมืองนะ จะมีทุกเมืองนะครับ มาเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วเราก็ทำการค้ากดซื้อของมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ของพวกนี้เนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะ แล้วพอเราซื้อมาเอาไว้ในตัวเราเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปแบบแบกของกระเป๋าใหญ่ๆนะ แล้วเราก็จะเดินได้ช้าลงมากๆนะครับวิธีการก็คือคุณตั้ง auto เหมือน auto มานี่แหละ แล้วก็กดวิ่งไปเรื่อยๆ มันก็เป็นการเพิ่มค่าแรงกายแล้วนั่นเองวิธีเพิ่มน้ำหนักถาวรคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการเพิ่มชั่วคราวด้วย เช่น buff วี ไอ พี อันนี้จะมีทั้งเพิ่มช่องแล้วก็เพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่าง buff อาหารบางอย่างอาจจะแบบอาหารคลอนแบบง่ายอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มน้ำหนักได้ ส่วนของใส่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับว่าเราใส่อะไรเพิ่มเท่าไหร่เนาะ ก็จะต่างกันไปนะ เช่นเข็มขัดเนี่ยก็จะมีรู้สึกว่าจะเพิ่มมากสุดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ แล้วก็อัญมณีบางอย่างเนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักได้ด้วย แต่ว่าก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะ มาถึงข้อหกครับ จากคุณมิกซ์ พี่อธิบายระบบที่เป็นเลขตอนตีบวกที่เป็นเก็บเลขกลมๆศูนย์ถึงสี่หน่อย หรือว่าไอ้กลมๆสี่วงตรงกลางเนี่ยนะครับ จริงๆก็เคยพูดถึงไปแล้วบ้างเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมาอธิบายให้เข้าใจกันอีกทีแล้วกันนะ ไอ้วงกลมตรงกลางเนี่ยมันคือผ้าคาดนาเดลนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่วง แต่ว่าอย่างของผมเนี่ยจะปลดล็อกแค่สองวงนะ ถ้าจะปลดเพิ่มอีกสองเนี่ยต้องไปเข้าใน Pearl Shop แล้วก็ซื้อเอานะครับ ส่วนสองอันแรกถามว่าได้มาจากไหนบ้างนะครับ จะมีหนึ่งอันเนี่ยได้จาก quest ภูตดำ ซึ่งคุณต้องไปดูกันเองแหละ เพราะว่าของผมทำไปแล้วมันไม่มีแล้วนะแล้วอีกอันนึงเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้าน Pearl เหมือนกันนะครับ แต่อยู่ในช่องไมล์เนาะ ก็ใช้ไมล์ซื้อได้อีกหนึ่งช่องนะครับ นอกนั้นเนี่ยต้องใช้ Pearl ซื้อเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อเจ็ดจากคุณอเพิกพงศ์หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ไอเทมทูบาร่าหลังจากเปลี่ยนของเป็นของปกติแล้วเนี่ย เอาไปใส่ตัวละครอื่นแทนได้ไหมครับ คำตอบก็คือใส่ได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนของทูบาร่าเป็นของปกติแล้ว สามารถใส่กับตัวละครปกติได้เหมือนของทั่วไปเลยนะ มาต่อกันที่คำถามที่แปดครับ คุณเดคะเนาะถามว่าซีซั่นมันยังมีต่อไปเรื่อยๆไหม หมายถึงว่ามีฤดูถัดไปเรื่อยๆหรือเปล่า แล้วก็วนไปอย่างเงี้ยในรอบปีอะนะ ถ้าถามผมตรงๆก็คือผมคิดว่ามันมีแหละ ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาเกมนะครับ ว่าเขาจะอยากให้มีไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะอยากให้มีนะ เพราะว่าเวลาซีซั่นใหม่มา มันมักจะมาพร้อมตัวละครใหม่ ทำให้แบบผู้คนมาเล่นพร้อมๆกันอะคนหน้าเก่าก็กลับมาเล่น หรือว่าคนหน้าใหม่ก็อยากเข้ามาลองตัวใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเล่นในเซิร์ฟซีซั่นเนี่ย มันก็เหมือนได้ jump start ข้ามจากจุดเริ่มต้นไปค่อนข้างเร็วเลย ตามคนอื่นทันค่อนข้างง่ายนะครับ สรุปก็คือน่าจะมีเรื่อยๆนั่นแหละ รอดูกันต่อไปเนาะว่าในอนาคตมันอาจจะมีความพิเศษมากกว่าซีซั่นแรกๆ ที่ว่าเขาบอกว่าทดลองอยู่นะ มาถึงข้อ เก้า จากคุณพัสกรนะครับ ถามว่าวิ่ง quest อะไรหรอครับ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด กับคุณ ไอ เอ็กซ์ วาย โอ ถามว่า ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด เวลไหนครับ เราเริ่มจาก ห้าสิบเก้า ไป หกสิบ ก่อนละกัน ถ้าตอน ห้าสิบเก้า หกสิบ เนี่ย ผมเวลที่ป่าโพลีนะ อย่างที่เคยได้ทำคลิปไกด์กันไปแล้วนะครับ ก็กดใบคูณทั้งหลายแหล่ที่มีนั่นแหละ แล้วก็เวล ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง แต่อย่างของผมก็คือ สอง วัน เพราะว่าฟาร์มวันละชั่วโมงเดียวเท่านั้น ก็ สอง ชั่วโมง สอง วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอ หกสิบ ขึ้น หกสิบเอ็ด เนี่ยผมก็จะไม่เวลต่อแล้ว คือผมจะใช้วิธีการไปทำ quest แทน ซึ่งในการทำ quest มันก็จะต้องมี quest ที่เราต้องทำมาก่อนก็คือ quest สมุดเซเรคานนะครับ ที่จะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี quest เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราได้สมุดเซเรคานมาแล้ว เราก็ค่อยไปทำ quest จาก หกสิบ ไป หกสิบเอ็ด วิ่งรับ quest กับ เอ็ม ที ซี ตาม node ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็มีทำไกด์มาไว้ด้วยลองไปดูกันได้เนาะ ทั้งสมุดเซเรคานแล้วก็ทั้ง หกสิบ ไป หกสิบเอ็ด เลยนะมาถึงคำถามที่ สิบ นะครับ จากคุณมิกซ์อีกแล้ว เล่นชายสืบทอดเซิร์ฟซีซั่นจะเอาไว้ทำ life skill ควรเวลตัวละครไว้สักเท่าไหร่ดีครับ ต้องเล่นให้จบซีซั่นไหม อันนี้เนี่ยผมก็อยากจะพูดรวบรวมถึงตัวละครอื่นๆด้วย ไม่ว่าคุณจะเล่นเซิร์ฟซีซั่นเอาไว้เพื่อทำอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะ life skill หรือว่าอยากไว้ตีมอนไว้ฆ่าคนอะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะพูดในภาพรวมนะครับว่า Benefit ของการเล่นซีซั่นก็มีเวล หกสิบ แจกเบนจะทูบัลล่าแหวนนะครับฟรี แล้วก็มีเวล หกสิบเอ็ด แจกต่างหูทูบัลล่าฟรีเหมือนกันระดับเบนจะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยทั่วไปแล้วอ่ะเป็นไปได้ก็อยากจะให้เวลจน หกสิบเอ็ด นะครับตัวละครซีซั่น ส่วนคำถามที่ว่าต้องเล่นให้จบซีซั่นไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับ แต่ว่าในที่สุดอ่ะพอตอนเวลาจบซีซั่นมาถึงอ่ะทุกตัวละครก็จะถูกบังคับให้จบซีซั่นอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้จบการศึกษานะมาถึงข้อ สิบเอ็ด นะครับ จากคุณเจฟรีกถามว่าตัวละครซีซั่นมันแจกประดับ V อะไรบ้างครับ ก็อย่างข้อที่แล้วผมพูดไป สอง อย่างแล้วว่าเวล หกสิบ มีแจกเบนจะทูบัลล่าที่เป็นแหวนนะครับ หนึ่ง วง แล้วก็เวล หกสิบเอ็ด มีแจกต่างหูทูบัลล่าระดับเบนจะอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนการจบการศึกษาเนี่ยก็จะสามารถรับของพิเศษได้ด้วยนะ อาจจะมี quest ที่ต้องไปทำก่อนนะครับ ถึงจะรับได้รางวัลพิเศษซีซั่นตรงพุคาเนี่ยจะมีให้เลือกเลยว่าเราอยากได้อะไร อย่างของซีซั่นแรกเนี่ยมันจะเลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างต่างหูคาโพเทียระดับเบนจะกับแหวนคาโพเทียระดับเบนจะนะครับ เลือกอะไรก็แล้วแต่คุณเลย ส่วนของซีซั่นฤดูหนาวเนี่ยจบไปก็จะมีอย่างเดียวให้เลือกหยิบได้ก็คือตัวเข็มขัดคาโพเทียเบนจะนะครับ แต่ทีเนี้ยของซีซั่นเนี้ยคือมันสามารถเลือกรับของซีซั่นที่แล้วก็ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่อยากได้เข็มขัด คุณมองว่าเอ้ยเอาแหวนดีกว่า หรือว่าเอาต่างหูดีกว่า หรือว่าเอาดวงดาวเพเร่เนี่ยดีกว่า ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ เลือกได้เลยมาถึงคำถามข้อ สิบสอง นะครับ จากคุณมิกซ์อีกเหมือนกัน ถามว่าเซิร์ฟซีซั่นยังไม่จบการศึกษาเวล หกสิบเอ็ด จะใส่ชุด life skill ได้ไหมครับ คำตอบก็คือใส่ได้ตามปกติเลยนะครับ ของ life skill ทั้งมาโน่หรือว่าเป็นชุดปักด้ายเงินเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าตัวละครซีซั่นห้ามใส่นะ อย่างของมาโน่เนี่ยนะครับ ถ้ากดไปในตลาดซื้อขายก็จะเห็นว่าตรงข้างซ้ายขอบไอเทมอ่ะมันจะมีรูปวงกลมที่เป็นสัญลักษณ์ซีซั่นอยู่ อันเนี้ยแปลว่าตัวละครซีซั่นใส่ได้เหมือนกันนะครับมาถึงข้อต่อมานะครับ จากท่านผู้มีอุปการะคุณเนาะถามว่ายาถาวรคืออะไร ก็จริงๆผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยแล้วผมก็เลยไปลองหามาให้นะครับว่ามันคืออะไร อย่างแรกเลยคือต้องแบ่งยาถาวรเป็น สอง ประเภทนะครับ มี น้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอร์กับน้ำทิพย์วิญญาณแห่งออเน็ตก็คือออเน็ตเนี่ยคือยาเลือดนะครับเพิ่ม เอช พี ส่วนโอดอร์เนี่ยเป็นเพิ่ม mana หรือว่าเพิ่มพวกหลอดข้างล่างเลือดอะนะในส่วนของออเน็ตเนี่ยที่เป็นยาเพิ่มเลือดอ่ะมันจะเพิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับขวดใหญ่นะครับแล้วก็ cooldown สองวินาทีแล้วก็มีเขียนบอกเหมือนกันว่าจะรีเลือดแรงขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวละครอยู่ในโหมดที่ขยับไม่ได้ก็คือโดน ซี ซี นะครับส่วนของโอดอร์เนี่ยจะเป็นเพิ่ม เอ็ม พี เอฟ พี บี พี ก็คือไอหลอดข้างล่างทั้งหมดบวกสามร้อยยี่สิบห้านะ cooldown ก็หกวินาทีเนาะยา mana มันจะค่อนข้างนานหน่อยอยู่แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้น้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเนตกับน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอเนี่ยมันจะหามาจากไหนนะครับก็คือมันจะมีของห้าอย่างที่คุณต้องไปหาแต่ทีเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายๆอย่างอีกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองเจาะกันทีละอย่างแล้วกันนะครับก่อนเราจะไปเริ่มกันนะครับขอขอบคุณทางต้นทางที่เป็นข้อมูลทำอินโฟกราฟิกไว้สวยงามนะครับผมจะไม่ได้เอาของเขามาขึ้นนะเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับก็เดี๋ยวแปะที่มาไว้ใน description แล้วกันถ้าใครสนใจอินโฟกราฟิกสวยๆนะลองกดเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะพูดอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มที่น้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเน็ตกันก่อนนะครับก็คือเพิ่มเลือดนะมันจะมีสามอย่างแรกที่เราต้องไป drop จากมอนนะครับอย่างแรกก็คือยาน้ำของเซเรคาน drop จากหลุมศพเซเรคานในโซนดรีกันนั่นเองนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยก็จะ drop จากตัวมอนที่ชื่อว่ากราวแล้วก็เบลคลาสส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นมอนที่ชื่อว่าราเต้นะครับชิ้นที่สองกระดิ่งของรอนอันนี้เนี่ย drop จากอาณาเขตป่าโลนารอนนะครับอยู่ในคามาซิเวียเนาะมอนที่ drop ก็คือผู้พิทักษ์ป่าโลนารอสกับผู้เฝ้ามองป่าโลนารอนนะครับและชิ้นที่สามเขาทุนักแห่งจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีแอชอันนี้เนี่ย drop จากดงหมาป่าแดงอยู่ในโซนดรีกันเหมือนกันนะครับ drop จากมอนที่ชื่อว่าผู้สำเร็จโทษกาทุมเนาะทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปมันจะต้องใช้ห้าชิ้นใช่ไหมตอนนี้เราได้มาสามชิ้น drop จากมอนและพอเราได้ของครบสามชิ้นปุ๊บเราจะต้องไปทำ quest เอาความรู้กับ เอ็น พี ซี เมรินโดรานะครับที่เมืองกรานาเนาะชื่อ quest ว่าน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเน็ตนะครับพอคุย quest เสร็จเนี่ยเราจะได้ความรู้น้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเน็ตมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปแลกของอีกสองชิ้นที่เหลือต่อได้เลยครับชิ้นแรกก็คือหินแห่งเสียงเครื่องดนตรีวิญญาณนะครับเราสามารถนำใบไม้ fairy dot สามร้อยอันเนี่ยไปแลกกับ เอ็น พี ซี โมยาโมได้เลยถามว่าโมยาโมอยู่ไหนอาจจะกด search เอาเลยก็ได้ครับเขาอยู่ใน node แม่น้ำโอกิเอลนะครับคามาซิเวียเนาะลองไปหาได้ส่วนชิ้นที่สองจะเป็นหินแห่งความกล้ากายาชนะครับเราต้องนำเกล็ดของกามอสเนี่ยสามสิบอันไปแลกกับ เอ็น พี ซี คามิราวิธีก็เหมือนเดิมกด search เอ็น พี ซี ข้างบนก็ได้หรือว่าจะไปหา node นะครับก็คือ node หลุมศพเซเรคานี่เองอยู่ในดรีกันนะครับแล้วเอามาห้าชิ้นได้แล้วไงต่อก็ต้องเอามาเรียงให้ตรงรูปแบบด้วยนะห้าชิ้นเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับมันจะประมาณนี้เนาะเราจะพูดจากบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาละกันชิ้นแรกก็คือหินแห่งเสียงเครื่องดนตรีวิญญาณนะครับสีเหลืองเนี่ยชิ้นที่สองอยู่ทางซ้ายยาน้ำของเซเรคานชิ้นที่สามอยู่ตรงกลางกระดิ่งของรอนชิ้นที่สี่อยู่ทางขวานะครับคาวทุนักแห่งจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีแอชหรือว่าตาม่วงที่เขาชอบเรียกกันแล้วก็ชิ้นที่ห้านะครับหินแห่งความกล้ากายาชอยู่ข้างล่างสุดเลยพอเรารวมกันมาห้าชิ้นแล้วเนี่ยวางเรียงแบบนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถรวมเป็นน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเน็ตได้แล้วเท่านี้ก็จะได้ ยา เอช พี ถาวรไปใช้กันแล้วครับ มาต่อกันที่รายละเอียดของน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอร์แล้วกันเป็นเพิ่ม เอ็ม พี อะเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันคือคุณต้องมีทั้งหมด ห้า ชิ้น สาม ชิ้นแรกเนี่ย drop จากมอนนะครับ ชิ้นแรกลูกแก้วของบาลทาร่า drop จากการฟอกหนังที่ทุ่งหญ้านาบันนะครับ คามาซิเวีย ต้องเอาที่ฟอกหนังไปฟอกหนังของช้างเบลาโดน่าหรือว่าลูกช้างนะครับ แล้วก็เฟอรีนาหรือว่าเฟริก้าก็เลือกเอาเนาะ แต่ว่าน่าจะใช้ energy เยอะพอสมควรเลยกว่าจะ drop เนี่ย ต่อมาก็คือน้ำตาสีเลือดของนาคนะครับ อันนี้ drop จากป่ามันชาวในโซนคามาซิเวียเหมือนกัน drop จากนักบวชมันชาวนะครับ และชิ้นที่สามนะครับ พิษร้ายของมาร์คทานัน drop จากซากปรักหักพังทัชิราในโซนดรีกันนะนะ จะ drop จากมอนปีศาจใบไม้ร่วง ผู้พิทักษ์ป่าไม้แล้วก็ผู้เก็บเถาวัลย์นะครับ พอเรามีของครบ สาม ชิ้นแล้วก็เอาไปทำ quest เอาความรู้กับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะครับ เมรินโดรานะครับ ที่เมืองกรานาเนาะ quest ก็ชื่อว่าน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอนนั่นแหละ คุย quest เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ความรู้น้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอมา เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะไปแลกของ สอง ชิ้นที่เหลือต่อนะครับ ชิ้นแรกก็คือหินแห่งอรุณรุ่งอีกาดำ ให้เรานำฟอสซิลเกล็ดมังกร หนึ่งร้อย อันเนี่ยไปแลกกับ เอ็น พี ซี แท่นบูชาแห่งความโชคร้าย เอ็น พี ซี โหนดรังกามอสนะครับในดรีกัน แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับหินแห่งพิทักษ์คล็อกดัลโล อันนี้อาจจะแปลผิดนิดนึงละมั้ง นำชิ้นส่วนแผ่นดินสั่นสะเทือนนะครับ หนึ่งร้อย อัน ไปแลกกับ เอ็น พี ซี รอยเท้าคล็อกดัลโล ที่โหนดรอยเท้าคล็อกดัลโลในคามาซิเวียนะครับพอคุณได้มา ห้า ชิ้นตามนี้แล้วก็อย่าลืมว่าต้องเอามาเรียงกันให้ถูกรูปแบบเหมือนกันนะ ส่วนน้ำทิพย์วิญญาณโอดอร์เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เราเอาหินแห่งอรุณรุ่งอีกาดำไว้ข้างบน แล้วก็ สาม ชิ้นนี้เรียงตามที่ผมพูดเมื่อกี้เลย ก็คือลูกแก้วของบอทาร่าอยู่ทางซ้าย น้ำตาสีเลือดของนาคอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พิษร้ายของมาร์คทานันเนี่ยอยู่ทางขวา ส่วนข้างล่างก็เป็นหินแห่งพิทักษ์คอร์ตาโลเนาะ พอเรียงอย่างนี้ปุ๊บเราก็กดรวมแล้วแหละ กลายเป็นน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอดอร์ มียา เอ็ม พี ให้กดใช้ไม่มีวันหมด แต่บอกงี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามัน drop ค่อนข้างยากนะของพวกเนี้ยบางคนก็ใช้เวลาแบบ สี่ เดือนกดใบ drop ด้วยตลอดนะครับกดจนใบ drop หมดก็ยังไม่ drop ก็มีนะครับอันนี้ขึ้นกับดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะไปฟาร์มพวกยาถาวรเนี่ยคิดให้ดี หรือว่าอย่างน้อยก็คืออย่าตั้งความหวังไว้มากเกินไปเนาะฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันถ้ามันใช่มันก็ drop เองนะครับขอให้โชคดีสำหรับใครที่อยากไปฟาร์มยาถาวรนะมาถึงคำถามต่อมาครับจากคุณฟิล์มเนาะถ้าจะจบการศึกษานี่ต้อง V ทุกชิ้นใช่ไหมครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง V ทุกชิ้นนะครับ ถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วใช่เขาบอกว่าต้อง V ทุกชิ้น คือกำหนด status มาเลยว่าเอ้ย เอ พี ต้องเกินเท่านี้ ดี พี ต้องเกินเท่านี้ ซึ่งพอเอาไปเทียบมันก็ต้อง V เกือบทุกอย่างหรือว่าครบทุกอย่างเลยด้วยซ้ำนะแต่ในซีซั่นนี้เขาเปลี่ยนนะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้อง V ทุกชิ้นก็ได้ เขากำหนดแค่ว่าถ้าคุณทำ quest บัตรผ่านซีซั่นในบัตรผู้ดำหมดอ่ะ ก็คือสามารถจบการศึกษาได้เลยนะครับ quest สุดท้ายของบัตรผ่านก็คือคุณต้องเวลหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจบการศึกษาล่วงหน้าได้ก็ต้องเวลหกสิบเอ็ดนะครับ ส่วนถ้าใครที่ ขี้เกียจเวลจน หกสิบเอ็ด หรือว่ายังไม่อยากจบล่วงหน้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจบล่วงหน้านะครับ เพราะว่าพอเซิร์ฟซีซั่นดำเนินการไปจนถึงตอนจบจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะบังคับเปลี่ยนทุกตัวละครซีซั่นให้กลายเป็นตัวละครธรรมดาให้เองนะครับ มาถึงคำถามของคุณณัฐวุฒินะครับ ถามว่ามีวิธีเก็บความรู้ง่ายๆไหมตีมอนนานมากไม่ได้ความรู้สักที อันนี้ผมจะ assume ไปแล้วกันว่าคุณอยากเก็บความรู้เกี่ยวกับมอนเท่านั้นนะ อาจจะไม่ได้หา energy อยู่เน้นว่าเอาความรู้เกี่ยวกับมอนนะกัน ก็ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นกับดวงนะครับ แต่ว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงประเภทนกเนี่ยเพิ่มโอกาสได้รับความรู้เหมือนกัน จะมีแจกในพวกกิจกรรม หรือว่าอย่างตัวซีซั่นก็จะได้นกแก้วมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านกแก้วมันเพิ่มอัตราได้รับความรู้หรือเปล่า มันจะมีกิจกรรมแบบเช็คชื่อ login อย่างเงี้ย มันจะมีแจกนกคูคูด้วยบางครั้งนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะ เพิ่มอัตราได้รับความรู้เหมือนกัน หรือว่านกอินทรีที่ตอนซื้อแพ็กเกจมันจะเลือกได้ตัวหนึ่งอ่ะ เออ มาถึงคำถามต่อมานะครับ จากคุณฟิล์มเหมือนกันถามว่านูเวอร์กับคูทุมอันไหนดีกว่าสำหรับใครที่งงเนี่ยก็นูเวอร์กับคูทุมเป็นชื่อของอาวุธรองบอสนะครับที่ก็มีการถกเถียงเหมือนกันว่าเอ้ยจะใส่อะไรกันดีนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูนิดนึงว่า เอ พี โดยรวมเราเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า เอ พี bracket อยู่นะครับ เอ พี bracket คืออะไรมันเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะถ้าคุณ เอ พี รวมถึงจุดเนี้ยถึงขั้นเนี้ยคุณจะได้ เอ พี โบนัสมาเพิ่มอีกเท่านี้นะครับมันจะมีเลขกำหนดไว้อยู่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน ในช่วงที่เขาเถียงกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นช่วง สองร้อย กว่าๆนะครับ ผลสรุปของการเถียงทั้งหลายที่เขาได้สรุปกันมาเนี่ยก็คือ ถ้าคุณใส่อาวุธรองนูเวอร์แล้ว เอ พี รวม สองร้อยหกสิบห้า ก็คือเข้า bracket สองร้อยหกสิบห้า เนี่ย มันจะได้ extra เอ พี มา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าใส่นูเวอร์แล้ว เอ พี ถึง bracket นี้เนี่ย ก็ให้ใส่นูเวอร์ไปเลยไม่ต้องใส่คูทุมแล้วนะครับ เพราะว่า เอ พี ที่ได้โบนัสเนี่ยมันจะมากกว่าที่คูทุมให้เอฟเฟกมาแล้ว ทีนี้สำหรับคนที่ใส่นูเวอร์แล้วยังไม่ถึง สองร้อยหกสิบห้า อยู่ดีเนี่ย ก็แนะนำว่าใส่คูทุมไปก่อนแล้วกัน คือถ้าคิดอะไรไม่ออกผมแนะนำว่าใส่คูทุมไปก่อนนะครับ มัน safe safe เนาะมาถึงข้อ สิบเจ็ด นะครับ จากคุณ Dragon Lord of the Darkness ถามว่าทำกล่องอาหารคล่องแคล่วยังไง กล่องอาหารคล่องแคล่วเนี่ยคืออาหารที่เราสามารถเอามารวมเป็นกล่อง แล้วก็ส่ง เอ็น พี ซี ขายอาหารราชวังได้นะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวกล่องอาหารคล่องแคล่วมันจะขายได้กล่องละ สองแสน เนาะแล้วก็เขารับอยู่ สองร้อยหกสิบสี่ อันนะครับ ตอนที่ผมไป capture มาเนี่ยวิธีการทำก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรมาผลิตกล่องอาหารคล่องแคล่วอันนี้ อย่างที่เขาเขียนคร่าวๆก็มีเนื้อนกย่าง เก้าสิบ อันนะครับ ปลาดอง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน ไวน์อินทผลัม หกสิบ อัน ไวน์น้ำผึ้ง หกสิบ อัน Fish and Chips เจ็ดสิบห้า อัน อันนี้เนี่ยลองไปไล่กันดูได้ คือคุณเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องทำทุกอย่างนี้นะ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง พอเราได้จำนวนตามนี้แล้ว เรากด L กด L เสร็จเราหาหัวข้อแปรรูปอาหารราชวังหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีอยู่อันเดียวแหละ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลย ยังไงเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูอีกทีแล้วกัน พอเรากดไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตามจำนวนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลย มันก็จะรวมเป็นกล่องให้นะ มันจะติดตรงที่ว่าเงื่อนไขนิดนึงนะ ถ้าคุณจะผลิตไอ้กล่องอาหารคล่องแคล่วได้เนี่ย ทักษะทำอาหารต้องคล่องแคล่วเลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นมันจะทำกล่องนี้ไม่ได้นะ ช่วงแรกๆเนี่ยพวกกล่องอาหารแบบนี้มันก็ถือว่าได้กำไรอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจำนวนเงินมันอาจจะไม่มากอ่ะคือกำไรอ่ะจากต้นทุนอ่ะมันเยอะก็จริงแต่ว่าจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้แบบเป็นร้อย เอ็ม อย่างนั้นนะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะมีแบบถ้าคุณถึงช่างแล้วคุณไปทำชาอย่างเงี้ยบางทีคุณไม่ควรเอาชามารวมแล้วเอามาขายราชวังเพราะว่าราคามันไม่คุ้มนะครับผมเคยลองคิดดูถ้าเอาไปขายในตลาดเนี่ยมันได้กำไรค่อนข้างเยอะกว่าเยอะเลยอาจจะมี buff วี ไอ พี หน่อยละกันเนาะจะได้ลดภาษีได้นะครับข้อต่อมานะครับจากคุณโนเนมถามว่าควรใช้หินคลอนกับของทูบาร่าไหมครับอย่างที่ผมแนะนำอยู่ตลอดตลอดก็คือใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ทีนี้ถ้าถามว่าจะใช้เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าใช้เท่าที่มีแล้วกันไม่ต้องไปใช้เงินซื้อเพิ่มที่ เอ็น พี ซี ช่างตีเหล็กนะครับมันให้มาเท่าไหร่เราใช้เท่าที่มีพอพอหมดปุ๊บเราก็ตีสดเอานะแต่อย่างของผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอนเอียงไปทางการใช้ตีขึ้น ไอ วี ซะส่วนใหญ่แล้วพอขึ้น V เนี่ยเราก็ลุ้นดวงกันหน่อยแล้วกัน <laughs> แบบไม่ต้องใช้หินคอนเลยประมาณนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหินคอนที่เรามีแล้วก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเราด้วยว่าเราทนได้แค่ไหนถ้ามันจะแหกเราลดระดับลงมาอันนี้ก็ลองดูตัวเองแล้วกันนะครับมาถึงคำถามข้อที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับคุณโนถามว่าทำไมเขานิยมใช้หมวกเฮเบกันหรอทีนี้เนี่ยหมวกเฮเบมันจะไม่เหมือนหมวกบอสนะคืออย่างหมวกบอสหรือว่าหมวกทูบาร่าเนี่ยมันจะเป็นขอบเหลืองเลยคือคุณไม่ต้องเอาไปอัปเกรดระดับอะแต่อย่างหมวกเฮเบเนี่ยเวลาเราได้มาตอนแรกอะมันจะเป็นขอบเขียวนะครับซึ่งของขอบเขียวอะมันจะสามารถเอาไปยกระดับเป็นของขอบเหลืองได้แล้วมันจะมี stat เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเทียบกับหมวกกีอาร์ตแล้วก็หมวกกิฟฟอนให้ด้วยละกันว่าเอ้ยมันต่างกันตรงไหนนะครับหลักๆที่ผมมองเห็นเนี่ยคือ ดี พี อ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะอย่างเฮเบมันต่ำกว่าของบอสด้วยซ้ำที่ระดับ V เท่ากันแต่ให้ลองสังเกตที่ Hidden Evasion ละกันนะครับอย่างของเฮเบที่เป็นเหลืองแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Hidden มันอยู่ที่ แปดสิบห้า ในขณะที่หมวกบอสมันต่ำกว่านั้นค่อนข้างเยอะเลยนะผมก็เลยเดาว่าน่าจะเพราะเขาเล่นสายหลบๆด้วยหรือเปล่าเขาเลยเน้นใส่เฮเบกันอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่านี้หรือเปล่านะแล้วก็มาถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่คำถามหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยเคยลืมพูด ก็เลยจะเอามาพูดตอนนี้แล้วกันนะครับ คือ quest ซ้ำเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถไปทำ quest พวกนี้เพื่อได้หินเวทมนต์อิสระกับสเก็ตเวทมนต์อิสระมาได้นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดในอดีตคลิปเก่าๆอ่ะผมจะบอกว่าเอ้ยถ้าคุณได้จาก quest หลักมาก็คือมันหมดแค่นั้นแล้วมันไม่สามารถหาเพิ่มได้แล้ว ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมเข้าใจผิดนะครับ มันมี quest ซ้ำตรงนี้ให้สามารถทำได้เรื่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่รู้ละกันไอหินเวทมนต์อิสระเนี่ยมันจะเอาไว้บวกพวกประดับที่เราได้พิเศษมาจาก quest เนื้อเรื่องนะครับ อย่างคามาซิเวียก็จะได้ส่วนต่างหูมาใช่ไหมที่ base stat เป็น เอ พี บวกแปดถ้าบวกขึ้นไปก็บวกได้อีกนะครับ อย่างแหวนก็คือแหวนอัญมณีทรายแดงที่เราได้จากลาย quest บาเลนเซียเนาะก็สามารถเอาหินพวกนี้ไปทำ quest ซ้ำแล้วก็เอามาบวกได้อีกนะครับไม่ต้องกลัวว่าหินจะหมดหาใหม่ได้เรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเนื้อหาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดขออภัยด้วยนะ แล้วก็ใครที่มีข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับ community เนาะ ใครมาอ่านจะได้ได้ความรู้เพิ่มกลับไปด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscriber แล้วก็ทุกยอดวิวเลยนะครับ ที่สนับสนุนผมมา ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ